สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง ที่มาของการเปิดเผยเคล็ดการแผ่บุญแก้กรรม วิธีการทำบุญให้เกิดสัมฤทธิ์ผล พระพุทธเจ้าทรงแสดงที่มาแห่งบุญไว้สามประการย่อๆ คือ หนึ่ง บุญเกิดจากการให้ทาน สอง บุญเกิดจากการรักษาศีล สาม บุญเกิดจากการภาวนาอบรมจิตใจ การสร้างความดีทุกประการนั้น ล้วนเป็นแหล่งของการเกิดบุญกุศลทั้งสิ้น แล้วก่อให้เกิดอานิสงส์ที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตได้ทุกเรื่อง บุญอันเกิดจากการให้ทานพระภิกษุสงฆ์ หรือให้ของแก่ใคร ไม่ว่าจะให้ของแก่พ่อแม่ ญาติพี่น้อง แม้เอาข้าวให้สุนัขกิน เอาอาหารโยนให้ปลากิน เอาเศษอาหารโปรยให้มดกิน ขณะนั้นจะเกิดกระแสบุญ เป็นแสงเรืองรองแผ่ออกจากตัวผู้ให้ทันที และเพียงไม่กี่วินาที แสงนี้ก็จะพุ่งหายขึ้นไปเบื้องบน แล้วสะสมเป็นกองบุญของผู้ให้ อยู่บนเทวดาโลกดังนั้น จึงขอเน้นย้ำว่า หลักสำคัญที่สุดของหลุดจากมือเมื่อใด เมื่อใส่บาตร ถวายของพระสงฆ์ หรือให้ของแก่ใครก็ตาม เราต้องอธิษฐานจิตแผ่บุญทันที อย่ามัวไปรอแผ่บุญตอนพระสวดยะถาสัพพี เนื่องจากการแผ่ให้ตอนพระยะถา อย่างที่เคยปฏิบัติกันมานั้นผิด เพราะกระแสบุญได้เลือนจางหายไปอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว ต้องคิดแผ่บุญในทันทีทันใดว่า บุญนี้จงเป็นของเทวดาผู้รักษาตัวข้าพเจ้า หรือบุญนี้จงเป็นของเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า หรือบุญนี้เป็นของเทวดาภูตผีปีศาจ เปรตครุฑนาคยักษ์ที่สถิตอยู่ในสถานบ้านเรือนของข้าพเจ้า หรือจงเป็นของเทวดาผู้รักษาบิดามารดาของข้าพเจ้า เหล่านี้เป็นต้น ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแก้ปัญหากลัดกลุ้มในเรื่องใด สอง บุญอันเกิดจากการรักษาศีล การทำบุญด้วยการตั้งใจรักษาศีล ก็ย่อมเกิดกุศลขึ้นเช่นกัน ทุกครั้งที่ระลึกถึงศีลตัวเอง รักษาดีแล้วไม่ด่างพร้อย ก็สามารถอธิษฐานส่งบุญได้ว่า บุญที่ข้าพเจ้าได้รักษาศีลนี้ จงถึงแก่ หรือในการทำความดีทุกอย่าง เช่นแม้แต่การพูดให้เขาได้สติคิดดี การได้ช่วยเหลือคน การได้ทำประโยชน์ส่วนรวม ย่อมเกิดให้เกิดความปิติ ให้รีบส่งถึงผู้ที่เราต้องการให้บุญทันที สาม บุญอันเกิดจากการภาวนา ให้อธิษฐานแผ่เมตตาก่อน เช่นว่า ขอบุญที่เกิดจากการภาวนาต่อไปนี้ ถึงแก่เจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพเจ้าเจ็บป่วย วงเล็บเป็นอะไร เจาะจงเฉพาะที่ลงไป หรือจะให้ใครก็ให้อธิษฐานเอาเอง แล้วก็เริ่มภาวนาได้เลย บุญที่เกิดจากการภาวนานี้ จะมีพลานุภาพแรงยิ่งกว่าบุญจากการให้ทานมาก ฉะนั้นพวกภูตผีชั้นต่ำมักรับไม่ค่อยได้ เราต้องเปิดช่องไว้ก่อนภาวนา เขาจะได้เตรียมรับตามกำลังความสามารถของตนเอง เพราะหากให้ตอนที่ภาวนาเสร็จแล้วจึงให้ ก็เปรียบเสมือนเราปล่อยน้ำพุ่งจากท่อดับเพลิง แต่เขาเอาภาชนะที่ไม่เหมาะสมมารับ เขาจะรับไม่ได้ เนื่องจากกำลังจิตของเขาไม่แข็งแรงพอ หากเราอธิษฐานเปิดให้เขารับ เตรียมตัวไว้ก่อน ก็เหมือนเปิดก๊อกน้ำออกค่อยๆ ใครภาชนะน้อยก็มาตวงรับเอาตามกำลังที่เขามี แต่สำหรับเทวดาบุญหนักศักย์ใหญ่ ท่านสามารถรับบุญใหญ่หลังภาวนาได้อยู่แล้ว เปรียบเสมือนท่านมีโอ่งมีถังขนาดใหญ่สำหรับรองรับน้ำที่พุ่งออกจากท่อดับเพลิงนั่นเอง